เขาเปลี่ยนมาใช้แอร์เกียบัคนะครับ ใต้น้ำมันไม่กินนะ ลองตีผิวน้ำดูครับ เรียกปลาดู เปลี่ยนเหยื่อไปตามสภาพหมายนะครับ ตรงนี้ปลามันไม่กินใต้น้ำครับ อากาศมัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตีผิวน้ำดูแล้วกัน กัดหรือเปล่า อืม โอ้ชะโด โอ้หลุดครับ กัดไม่โดน โอ้หลุด กัดไม่โดนแล้วไปเลย อยู่ครับ หลุดเข้ามานะ โอ้ โหหมายแตกแล้วนะครับ มันเกี่ยวปากแล้วเมื่อกี้ มันไม่อยู่ โอเค เห็นได้ชัดนะครับว่าวันนี้ ปลามกินผิวน้ำนะ เห็นแล้วเนาะ ตีใต้น้ำตั้งนานไม่กิน ชะโดจิบครับ กินกินผิวน้ำซะงั้น เนาะ กัดแล้ว อืม ไม่อยู่อีกแล้วครับนั่นนะ โอ้โห เล่อเลย กัดแล้วมุดตมครับ <laughs> กัดแล้วมุดลงตมเลย อืม ทำไมครับเอาไหม ยังอยู่หรือเปล่า วัดไม่โดนไม่น่าจะหมายแตกหรอมั้ง โอ้ย ออกไปแล้วครับ ไม่กัดแล้วครับ อ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ย เปิดกาดตียังไม่อยู่อยู่ครับนะนะ โอ้โห โหดสัตว์ น่ะ กัดไม่โดน น่ะ กัดไม่โดนครับนะนะมันเหมือนมันเอาหางปัดมากกว่า ตือดูครับเผื่อมันยังอยู่ เผื่อมันจะเอาจริงกับเขาสักที เล่นอยู่ได้ เอาอยู่แล้วครับรอบนี้เอาจนได้ครับรอบนี้ อืมตื้ออยู่นานครับ ช่อนตัวนี้ มันกัดแล้วมันมุดครับโอ้โห แน่นอนจริงๆ <laughs> โอ้ติดนิดเดียวเองนะครับหมิ่นมากเลยครับนานาดู โอ้ ติดหมิ่นมากเลยครับแต่เข้าสองเงี้ยงเลยนะครับ โอ้ ตื้ออยู่นานครับโอเคครับนานะ ถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวตกต่อครับโอ้สวยครับสวย <laughs> ดูปากเป็นแผลหมดครับมันกัดไม่รู้กี่รอบอ่ะ โอเคครับปลาช่อนตัวนี้เล่นเอาเหนื่อยเลย <laughs> ตีต่อครับนั่นนะ อย่างน้อยๆก็รู้แล้วว่าวันนี้ปลามันกินผิวน้ำนะครับมันไม่กินใต้น้ำนะ ตีใต้น้ำตียังไงก็ไม่กินวันนี้ กัดไปสี่ห้าทีได้มั้งปลาตัวนี้ กัดยังไงก็กัดไม่โดน เอา เอาของใหญ่แล้วครับ ของใหญ่แล้วครับ เจอของใหญ่แล้ว นะฮะ โอ้ช็อตนี้ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ ใหญ่ โอ้ ใส่โลครับ โลกว่าแน่นอนตัวนี้ โอ้ สามอีกไม้สองไม้เองนะครับที่เดิมเลย ดู โอ้นะนะ สุดยอดครับตัวนี้แอร์เกียบัคครับ โอ้ วันตับ โอเค สวยงามสวยงามถ่ายรูปครับ โอ้วันบับเลย โอ้ยตัวเบลเลอร์ครับ กัดไม่โดนซะงั้น เอา ชิบหาย กัดไม่โดนซะงั้น หายแตกแล้วเนี่ย ยังครับยัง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 อยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับนั่นนะ กัดไม่รอบนี้ เอา โอ้หลุดครับ โอ้ กัดสองที่สามที อะไรวะเฮ้ย นี่เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยวันนี้เหนื่อยบอกตรงๆเลยเหนื่อยมาก กัดไม่โดนครับปลาระแวงชิบหายเลย เปิดการแล้วก็แล้ว น่าจะไม่อยู่แล้วครับ เมื่อกี้โดนนะครับ โดนปากแล้วแหละน่าจะเจ็บนะ น่าจะเจ็บแล้วครับปลาตัวนี้ โดนครับ เอาจนได้ครับ โอ้ใหญ่ครับ โอ้ชิต ใหญ่ โอ้ กด จนได้ครับแอร์เกียบัค ตื้ออยู่นานครับช่อนตัวนี้ โอ้ ตื้อนานเลยครับนั่นนะ เอาจนได้ครับโลกว่าแน่นอนครับ โอ้ ดูครับ โอ้อ้วนตับเลยมีหนวดแล้ว โอ้สุดยอดครับตื้ออยู่นานครับ กัดแล้วกัดอีก โหดจริงๆเฮ้ย เหนื่อยครับเหนื่อยวันนี้ โอเคครับถ่ายรูปครับแล้วนะเดี๋ยวตกต่อครับผม โอ้เหนื่อยมากเลยวันนี้ โดนโดน โดนโดนครับใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ฮะ โอ้โห โอ้โห ช่อนยักษ์อีกแล้ว โอ้โห นะนะ <laughs> สุดยอดเลยเผลอครับ เอาต้นเผลอนะครับอืม โอ้โห โลกวายแล้วครับผม สุดยอดเลยมีแต่หมูเลยวันนี้ โอ้ สวยครับสวยปลานุ้ยโอ้กัดโหดมากเลยครับเผลอนะครับ อืม โอเคถ่ายรูปครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย กันสวะขาดไปแล้วครับนะนะ หายไปแล้ว โหกัดเยอะครับวันนี้อ๋อได้มาสี่ตัวแต่ก็ โอเคนะมีแต่ไซส์บิ๊กๆเลย พอแล้ววันนี้เหนื่อยมากแล้วร้อน เดี๋ยวตอนนี้รอนาเออยู่นาเอไป ดูนาเอได้กี่ตัวแล้วเดี๋ยวไปดูโอ้ ดูนาเอ <laughs> สองตัวเลยนะครับ โอ้ตัวใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ กัดอะไรครับนี่
สุดตับ
กัดสุดตับ โอ
สุดตับครับนรัตหมดแล้วครับเหยื่อนรัตขาดแล้วครับ
้ เหยื่อนันรัดขาดไปแล้วนะครับโอ้สุดตับวันนี้จัดไปสอง ดูของผมสิ ดูของผมสิพี่เอ
หลุดเป็นสิบเลยครับ
เอสิ เอของผมดูสิได้กี่ตัว เห็นแล้วอย่าร้องโอ้ยนะ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆครับมีแต่ไซส์โลทั้งนั้นเลย อันนี้ของผมครับโอ้
อุ้ย
ของผมสี่ตัวนะครับ หลุดเยอะมากครับวันนี้ โอ้โหปลาช่อนหมดครับ มีแต่ไซส์โลทั้งนั้นเลยนะครับ ไซส์โลหมดเลย ช่างดูเปล่า ตัวใหญ่อะช่างดูตัวใหญ่เปล่า
เออ นี่
โอ้ตัวใหญ่ครับ สวยงามสวยงามวันนี้ มากันสองคนนะครับวันนี้
แห้งหมดครับ ไม่มีถุงครับ
<laughs> ดู ดูบิ๊กๆทั้งนั้นเลย ไซส์เดียวหมดเลยนะครับไซส์เดียวกันหมดเลย แต่ว่าตัวนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนะ ไอ้นี่เล็ก ตัวแรกทำไมต้องเล็กด้วยไม่รู้ โอ้สุดยอด สุดๆครับมันสุดๆครับวันนี้
Somebody save your soul, cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want the good life every good night, you're a hot one to hold. Cause you don't even know I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Somebody save your soul, cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control.